โอ้โห งานด่วนครับ มาส่งของให้ไปประเทศกัมพูชานะครับ นี่ก็สองทุ่มข้าวยังไม่ได้กิน เมื่อกี้มาจากอู่ทอง ตอนนี้อยู่พระสมุทรเจดีย์วิ่งทั้งวันกับหนึ่งซาวโปรครับ เดี๋ยวรอเขาออกมารับครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงงาน อัลฟานะครับ พระสมุทรเจดีย์นะครับ วันนี้เลยเอาตัวแรงมาครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ตัวแรงเรา นี่ power mix นะครับ สวยๆ ต้องเปิดไฟหน่อยนะ เปิดไฟหน่อย เปิดไฟ มืดมืดมืด นี่อ่ะ สวยสวยสวยบอกแล้ว ตัวนี้ส่งข้ามประเทศครับ ไปประเทศกัมพูชานะครับ สวยๆทั้งกล่องเนี้ย แต่เขาให้มามาส่งที่สมุทรปราการนะครับ เขามีพรรคพวกอยู่ทางนี้ก็ นะครับ นี่เลย ที่เรารีวิวไปสุดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเขามาก่อน ต้องให้เขาชมความสวย
ว้าว
สุดๆ
อืม
ถ่ายให้เขาดูด้วย
เขาเขาเขาฝากซื้อ เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านเราก็เลยฝากซื้อไง อ๋อ เราจะเอากลับบ้านไง ยอดเลยอะ มาแล้วหนูเดี๋ยวเอาเข้าห้องเลยนะ